เอาละฮะสวัสดีฮะวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะแซมมี่เกมเมอร์กับเกม AFK Journey นะฮะวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะฮะก็อยากจะมาบอกเทคนิคดีๆกับเพื่อนๆอีกแล้ว นะฮะว่าทำไม เฮ้ยนี่มันคืออะไร ถึงหรอมีสมุนที่ตรงนี้เลยอ๋อสมุนตัวใหญ่ อ่ะนะครับว่าทำไมเพื่อนๆนั้นถึง นะครับแพ้ AFK นะครับหรือว่า แพ้ มอนเตอร์ตาม map นะครับ มันเป็นยังไงมันถึงแพ้เราถึง สู้ไม่ได้นะครับหรือว่าลง ยังไงไม่ผ่าน AFK สักทีนะครับวันนี้ผมจะมาบอก เรื่องหลักสำคัญเลยนะครับแล้วก็เรื่อง การจัดตัวฮีโร่เนาะสำหรับ การใครที่ไม่เติมเยอะนะครับเติมนิดหน่อยนิดหน่อยแบบแค่ season pass นะครับหรือว่าสายฟรีนะครับ <coughs> ตัวที่แบบผ่าน ผ่านแบบผ่านง่ายง่ายมากเลยนะครับผ่านง่ายมากเลยนะครับคือตัวอะไร แล้วควรจะเล่นยังไงนะครับโอเคมาผมจะบอกเลยนะเพื่อนๆเนี่ยให้เพื่อนๆเข้าไปที่โถงนะครับ โถงแห่ง ตัวละครอ่ะเอาง่ายๆโถงแห่งตัวละครเนี่ย ตอนนี้ผมเลเวลอยู่ที่เก้าสิบใช่ไหมการสั่นบ้องอยู่ที่เก้าสิบนะครับเพื่อนๆคงจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วแล้วทำไมมันเป็นยังไงตอนเนี้ยผมจะได้ดูนะด่าน AFK ผมว่าตอนเนี้ยผม ซี พี อยู่ที่ประมาณเกือบล้านและขาดอีกหกแสนนะครับ มันขึ้นมาได้ยังไงนะครับ ซึ่งเพื่อนๆดูตอนเนี้ยผมอยู่ AFK AFK อยู่ที่ หนึ่งศูนย์สองเก้านะครับ หนึ่งพันยี่สิบเก้า แต่ตอนนี้ผมลงต่อได้นะผมผมสามารถชนะได้แต่ผมยังไม่ได้ลงนะครับแล้วดูดิผมก็ยังไม่ได้กดอันนี้เลยนะครับกดเพชรเหลืออีกสามครั้ง สองครั้งเนี่ยผมก็กดรับรางวัลมานะ เนี่ยกดรับรางวัลมามา ต่อไปนะผมจะมาให้เพื่อนๆดูว่าสิ่งที่เพื่อนๆมักจะพลาดไปนะครับมันคืออะไรนะครับสิ่งที่เพื่อนๆไม่รู้แล้วว่าไม่มีใครบอกนะครับแล้วก็เกมไม่ได้บอกไว้นะครับสิ่งที่มันไม่มีนะครับ ไม่มีในแผนที่นะครับไม่มี ไม่มีบอกนะครับคืออะไร เดี๋ยวผมจะเพื่อนๆดู เข้ามาที่อุปกรณ์ครับผมอุปกรณ์ฮีโร่ นะครับ ตอนเนี้ยผมใส่อุปกรณ์ เป็นระดับ เทพนิยายนะครับแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันจะมีระดับอุปกรณ์ระดับที่เป็น max ด้วยนะอ่าเป็น max ด้วยนะครับเนี่ยตอนนี้อุปกรณ์อยู่ในระดับเทพนิยายนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยผมบอกเรื่องการหลอมไปแล้วใช่ไหม เรื่องการหลอมเลเวลทุกๆสิบเลเวลนะครับ ในกรณีที่ว่า เพื่อนๆไม่สามารถที่จะ ผ่านด่าน AFK หรือว่าตีมอนได้นะครับ ซี พี ไม่พอนะครับให้หลอมทีละห้าเลเวลแต่อย่างนั้นมันจะเปลืองทรัพยากรมากนะครับการหลอมทุกๆสิบเลเวลนะครับคือการหลอมที่ดีที่สุดนะครับแต่ นะครับตอนนี้นะครับ มันมีวิธีนะครับที่ทำให้เพื่อนเก่งไวขึ้นนะครับ เก่งไวขึ้นและก้าวกระโดดเลยนะครับทำยังไงนะครับ ผมจะมาบอกเพื่อนๆเนี่ยเวลาเพื่อนๆเข้ามาดูหน้า ของฮีโร่อุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็น support นะครับจอมเวท fighter นะครับ tank ธนู rogue นะครับเพื่อนๆเห็นอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ผมกดไล่ดูเนี่ย กดไล่ให้ดูนะครับ อ่าผมกดไล่ให้เพื่อนๆดูเนี่ยอ่าเนี่ย เพื่อนๆเห็นอะไรไหม คงจะไม่สังเกตเห็นกันใช่ไหมอ่ะโอเคผมจะบอกนะครับสิ่งที่เพื่อนๆ ขาดไปคืออะไรนะครับ เมื่อเวลาเพื่อนๆขึ้นมามอนสูงขึ้นนะครับด่านใหม่เนี่ยปลดล็อกด่านใหม่จะปลดล็อกด่านใหม่ได้ก็ต้องขึ้น เอ เอฟ เค นะครับขึ้น เอ เอฟ เค ด่านใหม่ซึ่ง เอ เอฟ เค ตามที่เขากำหนดเนี่ยแล้วแต่ว่าเขาจะกำหนดว่าต้องถึง เอ เอฟ เค บาทด่านไหนนะ ถึงจะสามารถไปแผนที่ใหม่ได้นะครับ ใช่ไหมใช่โอเคต่อมานะครับสิ่งที่เพื่อนๆไม่มีนะครับก็คืออะไร ต้านคีครับผม ผมเชื่อว่าตัวของเพื่อนๆเนี่ยมันมี damage อยู่แล้วเว้ยไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่นสายไหนก็แล้วแต่นะครับมันมี damage ไม่ว่าจะเป็นสาย damage pure นะครับสถานะ หรือว่าติดพิษลดเลือดสั่งตาย สายแท้งนะครับ ยืนทนยืนถึกนะครับแต่ว่ามันจะมีจุดจุดหนึ่งนะครับ มันจะมีอยู่จุดจุดหนึ่งที่แบบว่าไม่สามารถที่จะผ่านไปได้นะครับเพราะว่าอะไร damage ไม่พอถึกไม่พอ โดน skill ทีเดียวตายนะครับ ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนั้น มอนเนี่ยมันถึกเหลือเกินแบบถึกมากตีไม่เข้าจะทำยังไงดีนะครับอันนี้ผมมาแนะนำนะครับเอาเรื่องประเด็นที่แบบว่าโดนทีเดียวตายก่อนแล้วกันนะครับหลายๆคนเนี่ยคงต้องเจอแน่นอนนะครับไอ้เรื่องถึกไม่ถึกเนี่ยมันหาวิธีชนะได้สบายนะครับแต่ไอ้วิธีที่โดนทีเดียวตายเนี่ย ผมละเชื่อว่าหลายคนเนี่ยแม่ง สู้ไม่ได้ นะมันสู้ไม่ได้นะเพราะอะไรนะครับเพราะว่าไอ้ตัวที่เพื่อนๆเล่นกันอะไอ้ส่วนมากอะไอ้ตัวที่มันจะต้องตายตัวแรกๆเลยนะครับมันคือตัวนี้ โลแวน มันคือโลแวนนะครับ ถามว่ามันมันตายไหมมันก็จะมีบางช่วงที่แบบมันตายแล้วโลแวนนะครับหรือว่าจะเป็นเซเซียนะครับ โลแวนเซเซียเนี่ยนะครับ มันจะเป็นตัวที่แรกๆที่แบบจะตายเลยนะครับเพราะว่าตัวมันบางนะครับตัวมันบาง เพราะมันเป็นธนูนะครับกับสาย support ที่แบบว่าไม่ได้เป็น support tank นะครับมันเป็น support ธรรมดาทั่วไปตัวมันบางนะครับสิ่งที่เพื่อนๆไม่มีนะคือ ผมจะดูนี่ มันจะขาดอยู่แน่นอนนะครับสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยมีมันจะเป็นมีแค่สอง สองนะครับสองสองอุปกรณ์นะที่มันจะเป็นเลเวลต่ำสุดในอุปกรณ์ของเพื่อนๆแน่นอนนะครับอันดับหนึ่งเลย อันดับหนึ่งก็คือรองเท้านะครับรองเท้าเนี่ยมันเขียนว่าเป็นเอ่อ เอ เอฟ เค นะครับเอ่อ บวกพลังนะครับบวกพลังกับบวก เอช พี แล้วก็ความเร็วนะครับเป็นเหมือนทุกสายกันไหมอ่า อ่ะแล้วแต่นะครับเป็นเหมือน แล้วแต่แต่สายนะแล้วแต่ว่าเราจะ สุ่มได้รองเท้าอะไรมานะครับแล้วก็เราจะได้เอ่ออะไรมานะครับค่า stat อะไรมา อันเนี้ยมันหาได้นะทุกคนนะมันหาได้ตาม map นะครับตามที่แบบก็กล่อง map กล่อง map เดี๋ยวเขาจะแจกอันนี้มาอาวุธ ถุงมือนะครับแล้วก็ อ่าสร้อยคอนะครับ สร้อยคอหรือแหวนเนี่ยนะครับ แล้วก็ ชุดนะครับ แล้วก็รองเท้าเนี่ย มันสามารถหาได้ใน map ทั่วไปนะครับ หรือว่าการ drop การ drop นะครับ การ drop จาก AFK นะครับ แล้วก็ทางด้านของ ลงบอสนะครับ ตีบอส แต่สิ่งหนึ่งนะครับ ที่มันยากมากหายากมากก็คือเจ้าสิ่งนี้ครับ หมวก มันคือหมวก นะครับ หมวกเนี่ยมันเป็นหมวกที่แบบดีมากค่า stat มันดีเลิศดีเลิศประเสริฐศรีเพราะอะไรนะครับ เพราะว่ามันจะมีต้านคีทุกคน มันจะมีต้านคีที่แบบเยอะมากครับ มีต้านคีนะครับ ไอสิ่งเนี้ยมันไม่มีนะครับ ไม่มี drop ใน map นะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะไปเล่นแบบไหนก็ตามหนึ่งถึงเท่าไหร่ก็ตามมันไม่มี drop ใน map นะครับ ไม่มี drop ใน map นะครับ ไม่มี drop จากบอสนะครับ สิ่งที่ไอเนี้ยมันมี มันจะมีอยู่ที่ร้านค้าแต่ในอนาคตผมว่ามันมี มันมี drop ตามแบบสูงๆแน่นอนแต่ตอนนี้มันยังไม่มีนะ ตอนนี้มันยังไม่มีถ้าเพื่อนๆอยากเร่งดันพลังนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องไปซื้อนะครับ หลายคนอาจบอกเฮ้ยอย่าอย่าไปซื้อในร้านทองนะครับ อย่าไปซื้อในร้านทองวิใครน่ารักจังเลยขอแวะหน่อย โอเค <laughs> อ่ะสิ่งที่เพื่อนๆควรมีนะครับ สิ่งที่ควรควรจะไปจะซื้อนะคือไปที่ร้านค้าไม่ใช่ร้านค้านี้นะ ไปร้านค้านี้นะทุกคนอีกร้านค้าหนึ่งนี่ร้านค้านี้โรงหลอม ไปโรงหลอมนะครับ เราจะไปหาหมวกจากไหน เราหาได้จากโรงหลอมครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูนะ เนี่ยเพื่อนๆพอเวลาซื้อมาเนี่ย ซี พี มันขึ้นกระจายเลยนะ นะครับพอแบบปลด map สูงๆมานะครับ มันก็จะเปิดอุปกรณ์หลอมนะครับ ระดับสูงให้เราสองร้อยบวกนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องซื้อนะครับ ก็คือหมวก ซื้อหมวกอย่างเดียวเลย อาวุธ อาวุธไม่ต้องนะครับ อาวุธ อาวุธหลัก อาวุธรอง อย่างอื่นอะไรปล่อยมันครับ ปล่อยผ่านไปเลย ปล่อยผ่านไปเลย เราซื้อแค่หมวกครับ ซื้อแค่หมวกอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ผมซื้อหมวกไปสี่อันนะ ซื้อหมวกไปสี่อันนะครับ เห็นปะ หนึ่งสองสามสี่นะครับ ซื้อไปหมวกสี่อัน เพราะอะไรนะครับ หมวกมันไม่มี drop นะครับ ไม่มี drop แต่ว่ามันอาจจะไปได้ในกล่องสุ่มนะครับ กล่องสุ่ม AFK ซึ่งมัน drop ยากมากนะครับ AFK ใช่ว่าเราจะแบบลงทุกรอบแล้วเราจะได้อุปกรณ์แล้วที่นิยายทุกรอบไม่ใช่ครับ มันมัน drop เป็นสุ่มนะเกลือได้เกลืออีกทีนึง นะเกลือได้เกลืออีกทีนึง นะครับ แต่เหมือนที่เคยจะได้ข่าวมาเหมือนว่าไอ้เนี้ยมันจะไม่มีขายอุปกรณ์ระดับ max ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับผม นะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันไม่ไม่มีให้เพื่อนๆก็คือ ใน map แผนที่เลยว่าตีบอสมันไม่มี drop หมวกนะครับ มันจะไม่มี drop หมวกให้เพื่อนๆเข้าไปดูในอุปกรณ์ของตัวเองได้เลยนะครับ มันจะมีแค่รองเท้ากับหมวกนะครับ ที่หายากนะครับ หายากมากนะครับ รองเท้านี่จะหาง่ายกว่าหมวก แต่หมวกคือหายากมากนะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้าไปดูในอุปกรณ์ของตัวเองนะครับ จะเห็นว่า มีแค่เลเวลหมวกนะครับเลเวลหมวกเท่านั้นเองนะครับ ที่มันจะต่ำกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาเลยนะครับนั่นก็คือหมวกนั่นเองเพื่อนๆให้มาซื้อในร้านค้าทองใช้ไปก่อนนะครับ ทองเนี่ยเวลาเพื่อนซื้อมาเนี่ยให้ผมว่าเวลาเพื่อนๆไม่ผ่านอ่ะโดนแบบมอนตีทีเดียวตายเงี้ย crit rate สี่ห้าแสนเจ็ดแสนเงี้ยนะครับ มันคือหมวกนะครับ หมวกเนี่ยมันจะเป็นช่วยเรื่องการต้าน critical ได้ดีมากเลยนะถ้าเพื่อนๆซื้อไปเนี่ยนะครับ ก็ เป็นเทคนิคดีๆนะครับ ที่ผมใช้ผ่านมาอ่ะอ่ะแล้วต่อไปนะครับทีม ทีมที่เพื่อนๆหลายคนแบบว่าเฮ้ย มันต้องเล่นทีม meta ต้องเล่น meta ตามเขา meta อ่าเกาหลีใต้ญี่ปุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมจะบอกว่า มันเล่นได้ครับ มันเล่นได้เฉพาะ คนรวยนะครับคนรวยหรือว่าคนที่เขาเล่นนานแล้ว หรือว่าดวงดีเปิดได้ฮีโร่ซ้ำๆเอออย่างนั้นอ่ะ มันเล่นได้ครับ ผมแต่เอาเข้าจริงๆนะครับ มันเล่นไม่ได้นะ เพราะว่าเพราะอะไรนะครับ เวลาเพื่อนๆจะเล่นนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมให้เพื่อนๆดู นะครับมาถามว่ามันเล่นได้ไหมมันเล่นได้จริงครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องปลดล็อกอาวุธของมันเฉพาะตัวมันถึงจะถึงขั้นเก่งนะครับ อย่างนี้เนี่ยอะสโมกกี้นะครับสโมกกี้เนี่ยเวลาเพื่อนๆเนี่ย อ่าจะเล่นนะเดี๋ยวผมเข้าไปดู skill มันให้อ่ะ คลิกเข้าไป มันจะเก่งก็ต่อเมื่อตอนไหนครับ เก่งเมื่อตอนมันปลดอาวุธแล้วนะครับเทนิยายนะครับ เนี่ย อ่า เก่งครับ เก่งตอน ปลดอาวุธแล้วนะเนี่ยเพื่อนๆไปหาดูผมรู้แล้วว่าเพื่อนๆอาจจะรู้แล้วว่ามันเก่งตอนปลดอาวุธเลเวลนงเลเวลไหนนะใช่ครับมันจะเก่งตอนปลดอาวุธ แล้วมันก็ ถามว่าไอ้สโมกกี้เนี่ยมันเล่นได้ทุกด่านจริงไหมใช่มันเล่นได้แทบทุกด่านนะแต่บางด่านมันเล่นไม่ได้ทุกคน บางด่านนี่แบบมันไปเจอแบบพวก stun อย่างเงี้ย พีพีแรงๆแล้วมันฮิวไม่ทันมันยืนไม่ไหวมันก็ตายครับมันไม่มีแทบไม่มีประโยชน์เลย ถึงแม้ว่ามันจะปลดอาวุธแล้วมันทำให้ตัวมันมี damage ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันเคลื่อนที่ไม่ได้นะ มันเคลื่อนที่ไม่ได้ เออนะครับโอเคต่อไปตัวไหนนะครับ ตัวที่เขานิยมใช้กันและเล่นกันก็คือตัวนี้ <coughs> โอดี
Oh, <laughs> good day, boy.
ถามว่า โอ ดี เนี่ยมันไปเก่งตอนไหนนะครับ มันไปเก่งตอนไหนฮะเพื่อนๆดูนะ มันไปเก่งตอนไหนเดี๋ยวผมจะเข้าให้อาวุธให้เพื่อนๆดูนะ อ่า
Oh.
ดูนะ มันจะไปเก่งตอนนะครับ อาวุธ บวกสิบนะครับ บวกสิบหรือบวกสิบห้าแล้วนะครับ มีพลังงานเริ่มต้นหกร้อยหน่วยเนี่ยนะครับ เก่งจริงๆคือตอน หกร้อยหน่วยนะครับ หรือว่าขีดจำกัดนะครับ ผมสิบห้าเลยนะครับ เป็นเป็น damage คำนวณค่าตายแต่มันเป็น damage เดี่ยวครับผม <laughs> มันเป็น damage เดียวแต่แต่ว่ามันถามว่ามัน มันแรงขนาดไหนมัน มันมันใช้ได้กับ เอ เอฟ เค นะ มันใช้ได้นะ ใช้ได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าเมื่อหลังๆอ่ะเวลาหลังๆเพื่อนๆเล่นไปเว้ยมอนมันถึก มอนมันถึกมอนมันหนา มันมีโล่ มันมีนู่นมันมีนั่น มันมีต้านทานสถานะอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับไอโอดี้เนี่ยมันยิงไม่เข้าเว้ยทุกคน <laughs> มันยิงไม่เข้า เออ แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะแบบปิด damage ได้แบบทันเวลาที่แบบว่าตัวแท้งเพื่อนๆเนี่ยจะยืนไหวอย่างเช่นตัวนี้อะ ต่อไปเป็นตัวไหนที่เพื่อนๆคิดว่าเป็น meta อีกอะตัวนี้ ทอรานนะครับ ไอ้พวกเนี้ยทุก meta ทอราน อ่าโคโค่เนี่ยนะครับ มันจะต้อง เป็นฮีโร่ที่แบบ ใช้ของใช้เวลานิดนึงนะทุกคนนะในการปลดอาวุธของมันอ่ะเป็นระดับแบบเทพนิยายเลอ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 อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับถึงจะเก่งนะแต่ตัวที่ว่า มันไม่ต้องปลดอาวุธนะครับ ไม่ต้องปลดอาวุธเลยก็เก่งก็มีนะครับ หรือว่าปลดอาวุธมาแล้วมันโคตรเก่งเลยก็มีนะครับ <coughs> ตัวที่ผมใช้เนี่ยนะผมจะแนะนำอันนี้ตัวที่ผมใช้นะครับเล่นๆหลักๆเนี่ยตอนนี้มีอยู่ไม่ไม่ไม่กี่ตัวเองนะที่เล่นๆนะ มันเล่นตาม meta เขาด้วยนะก็คือตัวนี้นะ ลิลเลเมนะครับ ต่อมาก็ตัวนี้ อาเดสนะครับ แล้วก็คุณยายดานี่นะครับ แล้วก็เซเซียนะครับ อามัสนะครับ แล้วก็โรเวนเนี่ย อุ้ยแหม่ชอบคลิกจังเลยสองสี่หกหกตัวเนี่ยนะครับผมใช้แค่หกตัวเนี่ยวนสลับกันไปผมก็สามารถขึ้นมา เอ เอฟ เค ด่านที่พันกว่าได้แล้วนะครับแบบว่าบางทีก็สบายบางทีก็อาจจะยากหน่อยแล้วแต่ว่าเรากัด การเรียงตำแหน่งฮีโร่นะครับแล้วก็ เอ่อทางด้านของ artifact นะครับแต่ว่า สิ่งที่สำคัญจริงๆก็คืออุปกรณ์นะครับอุปกรณ์นั่นเองถ้าเพื่อนๆมีอุปกรณ์ที่แบบเลเวลต่ำกว่ามอนเยอะเกินไปมันก็ตีมอนไม่เข้าทำ damage มอนไม่ได้ยืนมอนไม่ไหวนะครับเนี่ยก็จะมีหกตัว แล้วก็จะมีตัวเสริมนะที่ จะเข้ามาเอี่ยมเป็นบางคีก็คือฟอร์เบลนะครับบางด่านที่ว่ามันต้องต้อง อ่าใช้แท้งเป็นแนวหน้าถึงสองตัวไปทางซ้ายหรือทางขวานะครับแล้วให้ฟอร์เบลเรียกลูกน้องออกมาแทงข้างๆแทนตัวของฟอร์เบลนะก็จะมีหกตัวเนี่ยที่ไพ่เนี่ยหกตัวเนี่ยเป็นตัว damage นะถ้าเพื่อนๆไม่ได้เล่นสายแบบ สายแบบสายถึกสายเนี่ยแบบทาลงเอ่อทอลานแบบพวกเนี้ยมันจะเป็นตัวที่แบบดีมากนะครับหรือว่าตัวนี้ ไหนว่า ตัวนี้หรือเปล่านะที่มันรวบอ่ะเออไอตัวรวบๆอ่ะเออของสายผักเอลอ่ะตัวนั้นก็ดีก็เก่งนะแต่ว่ามันจะบางด่านมันก็เล่นไม่ได้นะทุกคนนะ มันเก่งก็จริงแต่ว่าบางด่านมันก็เล่นไม่ได้นะครับมาโอเคเดี๋ยวผมจะมาลองดูให้เพื่อนๆดูว่าไอสายที่ผมเล่นอ่ะมันเก่งขนาดไหนนะมามา ดูนะ มาถึงด่านนี้ละอ่ะด่านที่เป็นเลขคู่เนี่ยจะยากหน่อยนะทุกคนนะ มาดูซิว่าผมจะผ่านได้ไหม ดูนี่นะ โอ้เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยแบบ เพราะมีตัวนี้อยู่นะมาโอเค ผมจะเล่นให้เพื่อนๆดูนะ เนี่ยตัวที่ผมใช้ก็จะมี เซเซียเนี่ยเซเซียยังไม่ปลดอาวุธนะยังไม่ปลดอาวุธก็ยังอยู่ระดับเก่งนะเพราะว่าขึ้นในนี่ระดับนี้ได้แล้ว ขึ้นระดับเทพนิยายได้แล้วเนี่ย เพราะอะไรนะเวลาเซเซีย ulti ไปเนี่ยมันจะมีจังหวะที่ monster ของเซเซียนะมันกระโดดได้มันทำให้ศัตรูลอยขึ้นนิดหน่อยนะทุกคนอ่ะต่อไปก็เนี่ยจะเป็นคุณยายดานี่นะไปลองอ่านกันเองนะครับอันนี้ผมจะได้สายสถานะล็อกขา มาดูซิว่าผมจะผ่านหรือเปล่านะแต่เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่ไม่ผ่านถ้าเกิดไม่ผ่านผมสามารถเอานี่ ฮาริเดเมไปแทนเซเซียได้นะครับโอเคไปดูกันว่าจะผ่านไหมนะครับไปครับ artifact ก็สำคัญนะนี่ ที่ผมใช้ก็จะมีอันนี้นะครับ คาถาจำกัดนะครับแล้วก็ เศษดวงดาวนะครับมาดูกันซิว่าจะผ่านไหมไปลุยครับผม เอาทางด้านของคุณลุงต้นไม้แล้วเป็นตัวแทงครับ ครับผม เราจะไหวไหมเราจะไหวไหม อันนี้จะเป็นสายล็อกขาที่ผมชอบเล่นนะทุกคนนะดูนะ ดู damage ครับผม ดูครับผมล็อกขาแบบรัวๆเลยครับผม เอาครับผม นะครับ ผ่านแบบง่ายได้ครับผม เรียบร้อยครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่ามอนบางตัวเนี่ยที่เราไปเจออะมันบางครับ ตัวมันบาง มันบางแล้วเราล็อกขา ล็อกขาเรื่อยๆอ่ะ เออใช่ไหมปู่ก็ล็อกขาแล้วอ่ะมาดู damage นะครับ ดู damage เนี่ยก็เนี่ยพอๆกันเลย ถึงแม้ว่า damage มันจะน้อยกว่าเซเซียก็ตามนะครับ แต่ว่า ดี พี เอส อ่ะ เรื่องการทำ damage ต่อเนื่องอ่ะจะเป็นปู่ซะมากกว่านะครับผม มันจะล็อกขาก็เนี่ย ปู่ล็อกขาเซเซียล็อกขา คุณยายดานี่ล็อกขา ต้นไม้ stun นะครับ โลแวนเพิ่มเกียรติมันก็ง่ายๆ ชนะแบบสบายๆครับผมครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อยากมีเรื่องอะไรก็ถามมาได้ครับผม บ๊ายบาย